สวัสดีครับ ก็วันนี้เป็นวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จากที่ เราผ่านมาหลายๆคลิปแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะ ใช้ Tekla ในระดับหนึ่งได้นะครับ ถ้าเกิดคุณซ้อมแล้วคุณมีความเข้าใจลองเล่นมันดูนะครับ เพราะว่าเราไปถึงการสร้าง connection แล้ว แต่คราวนี้ผมจะไม่ไปต่อ เหตุผลเพราะว่าที่ไม่ไปต่อเนี่ย เพราะว่า <coughs> ผมต้องการกลับมาเก็บ ถ้าคุณจำได้ในคลิปแรกๆเนี่ย ผมจะบอกว่าไอ้นู่นยังไม่ต้องสนใจ เช่น View Display ไม่ต้องสนใจ Representation ไม่ต้องสนใจ Display ตัวนี้ไม่ต้องสนใจนั่นไม่ต้องสนใจ แต่วันนี้ผมจะมากลับ กลับมาเก็บไอ้ตัวที่บอกว่าไม่ต้องสนใจไม่ต้องสนใจครับ ว่ามันเป็นอะไร อันนี้ผมขออนุญาตอธิบายเหตุผลก่อนนะครับ ในคลิปแรกๆเนี่ย ผมจะย้ำเสมอว่าเวลาดูคลิปผมเนี่ยให้ดูตั้งแต่คลิปที่หนึ่งไล่ไปเลย คลิปที่หนึ่ง คลิปที่สอง คลิปที่สาม แล้ว ตอนแรกๆเนี่ยครับ ผมพยายามจะตัดฟังก์ชันที่มันยากๆออกไปก่อน เอาอะไรที่มันใช้งานได้จริงๆ เห็นข้างหน้าจะจะ เอาตรงนั้นมาใช้ก่อน พอเราใช้เราเริ่มคล่องเราเริ่มเข้าใจแล้วเนี่ย อันนั้นมันคือ basic แต่เราต้องไปสู่ขั้นของการ advance ให้ได้ advance ก็คือทำยังไงจะใช้ให้มันเต็ม Tekla ให้มันเต็มประสิทธิภาพ ไม่ใช่ว่าพอทำอะไรขึ้นมาปุ๊บก็ ทำแต่ธรรมดาธรรมดาลักษณะแบบนี้นะครับ คราวนี้ก็หวังว่าเข้าใจกัน มาเริ่มแรกก่อนเลย เราจะมาเก็บรายละเอียดที่เราเราเราเคยเคยนี่กันไว้นะครับ ก็คือ grid line นะครับ คราวนี้ ในตัวที่คุณคุณสร้าง grid line ขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับ เมื่อเราจับไปที่ grid line ปุ๊บเนี่ยครับ เรากลับจับไปที่ grid line เนี่ยครับ ครับ มีอยู่สิ่งหนึ่งที่ผมไม่ได้พูดถึงก็คือเรื่องของตัวที่เป็น อ่า magnetic นะครับ magnetic คืออะไร magnetic เนี่ยถ้า พูดเป็นภาษาไทย นะครับ แปลว่า แม่เหล็ก นะครับ แม่เหล็ก แม่เหล็กก็คือถ้าเกิดคุณเอาแม่เหล็กไปติดกับอะไร มันก็จะดูดสิ่งนั้น ถูกไหมครับ แม่เหล็กเนี่ย เมื่อคุณไปดูดกับเหล็ก เหล็ก เมื่อคุณคุณเคลื่อนย้ายตัวแม่เหล็ก เหล็กมันก็จะตามไป นึกออกไหมครับ แม่เหล็ก เมื่อนำไปติดกับเหล็ก แล้วเคลื่อนย้ายเหล็ก เหล็กมันก็จะตามไป ลักษณะแบบนี้เหมือนกัน magnetic ในคำสั่งของ Tekla ก็เหมือนกัน มาดูตรงนี้นะครับ ถ้าผมใส่ magnetic ตรงนี้เข้าไป ผมคลิก magnetic เข้าไปที่ที่ ที่ตัวเนี่ยครับ ถ้าผม modify มันไม่มีเห็น มันไม่เห็นผลหรอกครับ มันไม่เห็นผลอะไรหรอกครับ เพราะว่าตรงเนี้ย มันถูก grid line ตรงเนี้ยมันถูกสั่งให้ว่า วัสดุใดๆก็ตาม part ใดๆก็ตาม ที่มี work point นะครับ work point คือเส้นไอจุดเหลืองๆเนี่ยครับ กับจุดสีฟ้าๆสีน้ำเงินเนี่ยครับ อยู่บน grid line นั้นๆนะครับ จะขยับหรือติดตามเมื่อเมื่ออะไรครับ เมื่อ grid line ถูกเคลื่อนย้าย เห็นไหมครับ เมื่อ grid line ถูกเคลื่อนย้าย เช่น สมมุติว่าเราใส่ค่าผิดนะครับ ค่าในแนวแกน x เนี่ยครับ ไอแนวแกนแกน y เนี่ยครับ จาก สิบห้า ฟุตเนี่ยครับเขาบอกว่าผิดผิดผมเข้าใจผิด เอา สิบห้า ฟุตแค่ สอง ชุดพอ แล้วที่เหลือให้เป็น ยี่สิบ ฟุตนะครับ ถ้าคุณไม่ติด magnetic ตัวนี้ไว้นะครับ ถ้าเกิดคุณไม่ติด magnetic ไว้ คุณ modify ตัวนี้นะครับ เมื่อคุณไม่ติด magnetic ไว้ คุณจะเห็นว่ามันไม่มีการเคลื่อนย้ายอะไรนะครับ มันไม่มีการเคลื่อนย้ายอะไร ต่อให้คุณแก้อะไรก็ตาม มันก็จะไม่เคลื่อนย้าย เห็นไหมครับ มันก็จะ part ก็ยังอยู่สภาพคงเดิมของเขาอยู่ คราวนี้ถ้าสมมุติว่า ถ้าสมมุติว่าผมใช้คำสั่ง magnetic มาดูว่าผลที่มันเกิดขึ้นเป็นอะไรนะครับ ผม modify ไปที่ตัว grid line นะครับ แล้วผมใส่ magnetic ตัวนี้นะครับ ติดคำว่า magnetic ก็ผม modify เอาไว้นะครับ พอผม modify เสร็จปุ๊บนะครับ ผมบอกว่านะครับ ผมจะแก้จากตรงนี้เป็น สอง แถวเป็นแค่ สิบห้า ฟุต แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยที่ grid line D นะครับ ให้ offset มา ยี่สิบ ฟุต พอผมสั่ง modify คุณเห็นอะไรไหมครับ เสาต้นนี้นะครับ เพราะเสาต้นนี้ถูกเขียนบนอะไรครับ บน grid line D ขยับตาม grid line ไปเลยเห็นไหมครับ ตัว part ตัวนี้สีเขียวตัวนี้ work point ในจุดที่สองเนี่ย มันก็ขยับตาม grid line ไปเลย อันนี้หมายความว่าไง หมายความว่าเราเมื่อเมื่อมีการเมื่อเราเอาเมื่อเราเอาตัว grid line เนี่ยไปสั่งใช้คำสั่ง magnetic แล้วเอา part เนี่ยเมื่อตอนที่เราเขียน part เนี่ยต่างๆ ให้อยู่บน grid line นั้นๆเนี่ยนะครับ คุณก็สามารถที่จะสั่งให้มันเคลื่อนย้ายได้โดยที่คุณว่าไม่ต้องจำเป็นต้องไปแก้ไขทีละตัวนะครับ เช่นเหมือนกันอย่างเช่นสมมุติว่า beam ตัวนี้คุณเขียนผิดระดับที่ระดับ ยี่สิบ ฟุต เขาบอกไม่เอาขอขอให้เป็นที่ระดับ สามสิบ ฟุตนะครับ beam ตัวนี้ถูกขยับให้เป็น สามสิบ ฟุตนะครับ เกิดอะไรขึ้นครับนะครับนะครับ เห็นไหมครับ part ตัวนี้กับคอลัมน์ทุกชุดนี้ถูกยืดไปหมดเพราะอะไรครับ เพราะเมื่อเราเขียนแล้วเนี่ย work point ของเขาเนี่ยอยู่ที่จุดนี้เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้น magnetic ก็คือตัวแม่เหล็กที่จะดูดเอา part member ตามไปด้วยนะครับ หวังว่าคงจะเข้าใจนะครับ คราวนี้เมื่อคุณเข้าใจ magnetic แล้วนะครับ เราก็จะไปคุยเรื่องอื่นต่อของตัว grid line นะครับ grid line เนี่ย <coughs> เวลาเราเขียนเนี่ยนะครับ ไอตัว orientation origin ของมันเนี่ย เราจะ refer จากจุดไหน ถ้าเรา refer จากจุด ศูนย์ ศูนย์ หมายความว่าจุดนี้ครับ จุด ศูนย์ ศูนย์ จุด ศูนย์ ศูนย์ แล้ว grid line ตัวแรกเนี่ยคือที่ระดับ ศูนย์ ศูนย์ คุณก็ใส่ ศูนย์ ตัวนี้ไป เพราะฉะนั้นมันจะเริ่มสร้าง grid line ที่ ศูนย์ ก่อนนะครับ ที่เลเวล ศูนย์ ก่อน บางครั้งอาคารเราลอย ลอยแบบไหน ลอยขึ้นไป ร้อย ฟุตนะครับ ก็คือเราต้องการเขียน เราต้องการเขียนให้เขาอยู่ในระดับ ร้อย ฟุตจริงๆ อยู่ในระดับ ร้อย ฟุตจริงๆ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมจะต้องเปลี่ยนตัวนี้ครับ ผมจะต้องเปลี่ยน user define ตัวนี้เอาเป็น user command ไอตัวตัว origin ของ view เนี่ยครับ เปลี่ยน orientation work plane เนี่ยเปลี่ยนไปนะครับ สมมุติว่าอาคารตัวนี้อยู่ที่ระดับ ห้าสิบ ฟุตนะครับ ห้าสิบ ฟุต พอเรา change ตัวนี้ปุ๊บเนี่ยไอตัวตัว origin ตัวนี้จะไปเปลี่ยนไปเป็นตัวนี้ละอยู่ที่ตรงนี้ละ แล้วคราวนี้เนี่ยเมื่อเราเมื่อเรา modify ตัวนี้นะครับ จริงๆมันจะไม่มันจะไม่สร้างที่ตรงนี้หรอกครับ มันจะไม่ไปตามไอ origin ตัวนี้ แต่ถ้าเกิดคุณสั่งสร้าง grid line ใหม่นะครับ คุณสั่งสร้าง grid line ใหม่ ผมไม่เกี่ยวข้องกับพวกนี้นะครับ ผมลบ ผมลบพวกนี้ทิ้งไปก่อน เดี๋ยวคุณงงนะครับ เมื่อคุณสั่งสร้าง grid line ใหม่นะครับ คุณสั่งสร้าง grid line ใหม่นะครับ ผมจะ delete grid line ตัวนี้ทิ้งไป เมื่อคุณสั่ง เมื่อเราสั่งสร้าง grid line ใหม่เนี่ยครับ เนื่องจากว่าตรงนี้เราบอกว่าให้ refer origin ศูนย์ ศูนย์ origin ตรงนี้ให้ให้เป็น ศูนย์ ศูนย์ แสดงว่า ศูนย์ ศูนย์ ตอนนี้ไม่ใช่ระดับ ศูนย์ ศูนย์ จริงแล้ว ไม่ใช่ระดับ ศูนย์ ศูนย์ ที่เป็น ศูนย์ ศูนย์ ของอันนี้แล้ว เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราเปลี่ยน origin ตัวนี้ขึ้นมา work plane เนี่ยมาอยู่ที่ระดับ ห้าสิบ ฟุต พอเราสั่ง create ไปปุ๊บเนี่ยนะครับ จริงๆมันสร้างแล้วนะครับ เพราะว่าถามว่าทำไมเราไม่เห็น grid line เพราะว่า grid line มันถูกสร้างที่ระดับนะครับ ห้าสิบ ฟุตนะครับ รู้ได้ไงนะครับ เดี๋ยวผมจะ fix area ตัวนี้ก่อน fix work area ตัวนี้ คุณจะไม่เห็นในวิวตัวนี้นะครับ เพราะว่าวิวตัวนี้มันถูกสร้างจากระดับ ศูนย์ ศูนย์ เพราะฉะนั้นผมจะสร้าง สาม ดี view ที่ระดับ ห้าสิบ ฟุตมาใหม่นะครับ นะครับ ผมจะสร้าง สาม ดี view ใหม่นะครับ ที่ระดับ ห้าสิบ ฟุต ห้าสิบ ฟุตก็แบบนี้นะครับ แล้วตัวนี้ผมก็ใส่ไปว่า coordinate ห้าสิบ ฟุตนะครับ ห้าสิบ ฟุตนะครับ ห้าสิบ ฟุตลักษณะแบบนี้สร้าง create นะครับ คุณจะเห็น grid line ตัวนี้ แต่ grid line ตัวที่คุณเห็นอีกตัวนึงก็คือ ศูนย์ ศูนย์ เนี่ยนะครับ ไม่มีเพราะเราไม่ได้สร้าง ก็แสดงว่าไอ้ตัว reference ตัวนี้ศูนย์ตัวนี้มาอยู่ที่ ศูนย์ ศูนย์ ตรงนี้ เห็นไหมครับ นะครับ พอจะ get ออกไหมครับ พอจะนึกภาพออกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเนี่ยเเวลาเราสร้างก่อนที่จะสร้าง grid line อะไรพวกนี้ บางทีเราอาจจะต้องจำเป็นที่ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนตัวตัว work plane ตัวนี้ให้มันอยู่ในระดับที่ถูกต้องก่อน เพราะไม่ฉะนั้นเนี่ยเวลานั่นคุณสมมติว่าคุณใส่ที่ระดับ ห้าสิบ ฟุตอย่างเงี้ยครับ คุณก็ต้องไปคีย์ตัวนี้เป็น ห้าสิบ ฟุต ศูนย์ ห้าสิบ ฟุตลักษณะแบบนี้นะครับ คุณถึงจะได้ตำแหน่งที่ตรงนี้นะครับ ถึงจะได้ตำแหน่งที่ตรงนี้นะครับ อันนี้มันค่อนข้างที่จะเข้าใจยากนิดนึงสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีประสบการณ์และมีประสบการณ์น้อย เอาฟังว่าฟังว่าเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ ฟังไว้ให้คร่าวๆก่อนแล้วลองเล่นแล้วเจอปัญหา ลองทำความเข้าใจกับมัน ถ้าทำความเข้าใจไม่ได้นะครับ กิ้งก้างมาหรือว่า inbox เข้ามานะครับ คราวนี้เราจะมาดู grid line อีกประเภทหนึ่งนะครับ บางคนบอกพี่ ผมมาเจอวันนี้ผมเจอเจอโมเดลแปลกๆ ก็คือว่ามันมี grid line ตรงนี้อยู่แล้ว grid line ตรงนี้อยู่แล้ว แต่โมเดลเนี่ยมันจะต้องถูกบิดก็คือมันจะต้องสร้าง grid line ที่ขึ้นมาในแนวเฉียงตรงนี้เป็นองค์อาคารอีกองค์หนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นเป็นแนวแกนเฉียงเฉียงทำมุมประมาณ สี่สิบห้า องศาตัวนี้ทำยังไงล่ะคราวนี้นะครับ ทำยังไงอะคราวนี้ ก็ไม่ยากครับ เหมือนวิธีเดิมครับ ผมก็จะเปลี่ยนตัว work plane ก่อน แต่ผมจะเปลี่ยนด้วย สาม ดี point สาม สาม point เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยเราแค่ยก ก็คือคำสั่งตัวนี้เรายกระดับในแนวแกน x เฉยๆในแนวแกน y ในแกน z เฉยๆ แต่ตอนนี้ผมจะเปลี่ยนให้เป็นแนวแกน z ด้วย เพราะว่า grid line grid แรกเนี่ยครับ grid line grid แรกเนี่ยเขาอาจจะอยู่ในแนวนี้ทิ้งต่างว่า grid line grid แรกเนี่ยเขาอยู่ในแนวนี้นะครับเขาอยู่ในแนวนี้ เราจะต้องสร้าง grid line ให้อยู่ในแนวนี้ และเป็นองค์อาคารที่เริ่มตั้งฉากกับตัวนี้จะทำยังไง ผมก็จะเปลี่ยนตัวนี้นะครับ เปลี่ยน orientation ตัวนี้มาวางตัวนี้ก่อนนะครับ เปลี่ยนตัว orientation ตัวนี้มาวางที่ตรงนี้ก่อน แล้วคราวนี้เมื่อผมสร้าง grid line ครับ สร้าง grid line เข้ามาเนี่ยครับ create grid line ปุ๊บนะครับ สร้าง grid line ตัวนี้มันจะไป reference กับตัว origin ตัวนี้ แล้วก็สั่ง create ตัวนี้ไป เห็นไหมครับ มันก็จะสร้างใน grid line ในแนวลักษณะแบบนี้ได้นะครับ คราวนี้คำถามก็คือว่าพี่ผมเจอเคสใหม่ ผมเจอเคสใหม่ก็คือเคสที่ว่านะครับ ผมจะไม่ใส่ในแนวแกน x ละนะครับ ผม modify ตัวนี้นิดนึงนะครับ ผมเจอโปรเจกต์ใหม่ โปรเจกต์ผมเนี่ยเป็นวง curve เลย เป็น curve curve ลักษณะแบบนี้ครับ เป็น curve ทำมุมทำมุมทีละ สิบห้า องศา สิบห้า องศาทำยังไงนะครับ ทีละ สิบห้า องศาทำยังไง ก็ไม่จริงๆแล้ว grid line ในใน Tekla มันจะไม่มี grid line โค้งนะครับ ก็ให้คุณเปิดมุมที่ สิบห้า องศาขึ้นไปนะครับ ผมก็จะ copy ตัวเนี้ย special ตัวเนี้ย other นะครับ rotate copy แบบ rotate ไปนะครับทำมุม สิบห้า องศาสัก สามสิบ อันนะครับ สักสักสิบสักสักหกอัน สักสี่อันก็ได้ ไม่ต้องเยอะ เอาแค่เอาพอเข้าใจนะครับ นะครับเอาจำนวนหนึ่ง ขอสักสามนะครับนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วผมก็เปลี่ยนตัวนะครับ เปลี่ยนตัวตัวนะครับ เปลี่ยนตัว ผมไม่ได้จับ point ที่ปลาย point นะครับนะครับ ผมไม่ได้จับที่ตรงนี้ มันก็เลยไม่ค่อยทำงานให้นะครับ จับหาแนวแกน x ก่อน แนวแกน x อยู่นี่ แนวแกน y ตรงไหนก็ได้ ทิศทางไปทางนี้นะครับ แล้วผมก็สร้าง grid line นะครับ grid line ก็จะไปลักษณะแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับนะครับ ผมก็จะเปลี่ยนตัวนะครับ เปลี่ยนตัวนะครับ เปลี่ยนตัวนี้นะครับนะครับ ผมก็จะสร้าง grid line ไปเรื่อยๆลักษณะแบบนี้นะครับ บางทีจุดตัดที่คุณเห็นเนี่ย เฮ้ย มันเกะกะมากเลยอ่ะ มันยาวชนกันทำยังไงดีนะครับ นะครับ จากหกนะครับ จากหกในแนวแกน x ผมบอกก็เหลือสักประมาณสิบสอง นิ้วพอ ก็คือผมไม่ต้องการให้หางมันเยอะนะครับ ไม่ต้องการให้หางมันเยอะนะครับ ไม่ต้องการให้หางมันเยอะลักษณะแบบนี้นะครับ นะครับ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เห็นไหมครับ ออกมาหนึ่งฟุตก็จะมีจุดนี้ ถ้าเกิดมันมันเล็กเกินไปคุณก็ไปเพิ่มเอานะครับ คราวนี้ <coughs> เอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ย grid line เนี่ยครับ ทั้ง grid line ครับ เอ่อถ้าคุณทำงานในโหมดของตัวที่เป็นเดี๋ยวนี้ถ้าคุณทำในงานที่เป็นเวอร์ชั่นหลังๆขึ้นมาแล้วเนี่ย ตั้งแต่เวอร์ชั่น เอ่อจาก สิบแปด ขึ้นมา สิบเก้า ยี่สิบ เนี่ยครับ ทาง Tekla เนี่ยผู้ผลิต Tekla เนี่ยเขาบอกว่าเขาอยากให้เราเนี่ยมาใช้ใน Render Mode เพราะ Render Mode มันทำงานง่ายกว่าตัวที่เป็น Wireframe Mode นะครับ ผมเองผมก็เห็นด้วยครึ่งหนึ่งไม่เห็นด้วยครึ่งหนึ่งเพราะว่าผมโตมากับตัวที่เป็นลักษณะของของ Render Mode นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็เลยเออเออผมโตมากับ Wireframe Mode ผมก็ยังติดใจและผมยังถ้าให้ผมตำหนิ Tekla ผมก็ตำหนิ Tekla ว่าไอตัว line type ของตัวคุณเนี่ย ตัว grid line เนี่ย ในส่วนของตัวตัวอ่า render mode เนี่ยคุณไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ มันสู้ wireframe ไม่ได้ wireframe มันทำงานง่ายได้ได้ง่ายกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณพัฒนาไอตัวตัวเนี้ยให้มันดีขึ้นเนี่ยผมไม่มีปัญหาเลย ผม happy ที่จะใช้ตัว render mode นะครับ คราวนี้พอพูดถึง render mode กับ wireframe mode มันอยู่ตรงนี้ครับ คราวหน้าเราจะมาพูดกันว่าไอตัว render mode ตรงเนี้ยกับ wireframe mode ตรงเนี้ยมันอยู่ที่ตรงไหน พอดีว่าในฟังก์ชันตัวเนี้ยผมไม่ได้เปิดไว้ เพราะผมตั้งใจที่จะพูดในคราวหน้านะครับ ในส่วนของ view จะมาเก็บเรื่องพวกนี้ให้หมด เอาเป็นว่าตอนนี้เราทำงานอยู่ในโหมดของตัวที่เป็น wireframe mode เอ่อตัวที่เป็น render mode นะครับ คราวนี้น้องๆเนี่ยหลายคนที่ใช้ในเวอร์ชันสิบเจ็ด หรือว่าในเวอร์ชันสิบแปด ที่มาทำตามผม แล้วมันจะมีตัวในตัว view พวกนี้มันจะมีคำว่า render กับ wireframe ให้เลือกตรงนี้ว่าเปลี่ยนว่า view ชนิดนั้นน่ะจะเป็นแบบ wireframe หรือเป็น render ให้เปลี่ยนเป็น render ก่อนนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในตัวของ Tekla เนี่ยครับ ตัวนี้เขาเรียกว่า select filter select filter นะครับ ไม่ใช่นะครับ select filter filter อะไรเหมือนกับว่าอันเนี้ยผมต้องการจำเพาะเจาะจง ที่จะจะ select อะไรบางสิ่งบางอย่างนะครับ ก่อนไปถึงตัวนี้ขออนุญาตครับ กลับมาที่ตัวนี้ก่อน Grid Line เนี่ยครับ จริงๆแล้วเนี่ยในส่วนของตัว Grid Line ครับ ถ้าถ้าเป็นอะไรครับ ถ้าเป็นถ้าเป็น render mode แล้วเนี่ยคุณสามารถจะ copy เขาได้ครับ copy หรือ move เขาได้ เขายอมให้คุณ move หรือว่าคุณ copy ในส่วนของตัวที่เป็นที่เป็นเอ่อ wireframe mode ลักษณะแบบนี้ไอ้แต่ที่เป็น render mode แต่ wireframe คุณทำไม่ได้นะครับ คุณต้องเปลี่ยนเขาเนี่ยให้มาเป็น คุณต้องมาเปลี่ยนฟังก์ชันตรงนี้ให้เป็นไอ้นี่ก่อน ให้เป็นเอ่อเขาเรียกเอ่อให้มาเป็นให้ตัวตัว render mode ก่อน คุณเขาถึงจะยอมให้คุณ copy หรือว่า move ตัว grid line ลักษณะแบบนี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเนี่ยครับเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆเราก็สามารถที่จะ เดี๋ยวนี้ก็ไม่จำเป็นต้องมา Copy แล้วก็มาเปลี่ยน ถ้าเกิดคุณจะทำตัวตัวไอ้เนี่ยครับ ตัวโค้งๆอย่างเงี้ยนะครับ คุณก็ไม่จำเป็นต้องมาทำแบบผมเมื่อมาเปลี่ยนตัว orientation ก่อนนะครับ เปลี่ยน orientation แล้วเสร็จแล้วถึงจะมาสร้างทีละอันละอัน อันนี้ผมทำให้ดูในลักษณะของการพื้นฐานที่กลับไปสู่เบสิก ผมอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะไอตัวตัว grid line พวกนี้ orientation กับตัว work plane ตัวนี้มันมีความสัมพันธ์กันนะครับ ถ้าคุณเปลี่ยน work plane ไปวางที่ตรงไหน แล้วการสร้าง grid line เนี่ยมันจะไปอยู่ที่จุดนั้นนะครับ คราวนี้ผมพูดเลยไปถึงตัวตัวฟิลเตอร์ตัวนี้ผมก็จะมาลองสาธิตวิธีการจับฟิลเตอร์ตัวนี้ให้ดูนะครับ คราวนี้ไอ้ฟิลเตอร์ตัวนี้ผมบอกว่าอันนี้มันจับอะไรก็ได้นะครับ มันจับเฉพาะตัว macro เอาเป็นว่าเราเดี๋ยวพูดกันวันหลังนะครับ ตอนที่ไปเจอวิวแล้วมีมีฟังก์ชันให้คุณดูเยอะๆ คราวนี้ผมจะมาเลือกแบบเลือก grid line อันเดียวก่อน อันนี้คือเลือกทั้งกรุ๊ป เวลาคุณ select ตัวนี้ select ไปทั้งกรุ๊ปลักษณะแบบนี้ ถ้าเกิดคุณ select เฉพาะ grid line ตัวนี้ตัวเดียวลักษณะแบบนี้นะครับ คุณสามารถที่จะ move หรือว่าสร้างหรือว่าจะ copy เฉพาะเส้นนี้เส้นเดียวของ grid line ออกมาได้ อย่างเช่นคุณมี grid line ย่อยออกมานะครับ คุณมี grid line ย่อยออกมาอยู่ที่ตรงนี้ครับ grid line ย่อยมาที่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ คุณก็จะได้ grid line ย่อยตัวนี้ออกมา คุณก็สามารถจะเปลี่ยนชื่อเขาได้นะครับเอ่อ depth view plan อะไรต่ออะไรเนี้ยคุณสามารถจะเปลี่ยนได้นะครับ คุณว่าตัวนี้จะให้โชว์ใน drawing หรือไม่ให้โชว์ใน drawing grid line เอ่อเป็น automatic dimension ไหมอะไรพวกนี้เขาก็จะสามารถทำได้นะครับนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ในตัวของ grid line ตัวนี้ครับ เมื่อคุณกลับมา select เขาอีกทีหนึ่งในลักษณะของการ select group นะครับ grid line ที่คุณ copy ไปเมื่อกี้เนี่ยครับ เขาจะไปอยู่ในกลุ่มของตัว grid line ตัวนี้เลยนะครับ คราวนี้นะครับ คราวนี้นะครับ ไอ้ grid line ตัวเมื่อกี้เนี่ยที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยนะครับนะครับ grid line ตัวเมื่อกี้เนี่ยที่เราสร้างขึ้นมานะครับ เห็นในสังเกตเห็นในอะไรอย่างหนึ่งไหมครับ A B C นะครับนะครับเรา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 ทำอยู่ในในในโหมดของตัวที่เป็นด้านข้างนะครับ grid line ตัวนี้จะไม่เห็นในส่วนของตัวตัวตัวเลเวลนี้นะครับ มันเป็นอยู่ในส่วนของตัวที่เป็นตั้งอ่าเขาเรียกอะไรครับในส่วนของตัวที่เป็น grid line ที่เป็นในแผนลักษณะแบบนั้น แล้วเมื่อกี้เนี่ยผมก็สร้าง grid line ผิดด้วย ผมสร้าง grid line ในตัวลักษณะของตัวที่เป็นลักษณะของตัว section view ด้วย ไม่ได้สร้าง grid line ในส่วนของตัวที่เป็นตัว plan view ด้วย แต่อย่างน้อยผมก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะเข้าใจในส่วนของตรงนี้นะครับนะครับ ผมก็หวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจในส่วนของตรงนี้ แล้วคราวนี้ผมจะพูดว่านะครับในตัว grid line ตัวเนี้ย grid line ตัวเนี้ยนะครับ grid line ตัวที่คุณคุณ copy ที่เราผมเพิ่ง copy แบบ single line เมื่อกี้เนี่ยออกมาเนี่ยนะครับ พอผม double click เข้าไปตัวเขาเมื่อเป็นกลุ่มแล้วเนี่ย ผมสั่ง modify อีกทีครับ ไอ้ grid line ที่คุณ copy มามันจะหายไป อันนี้ก็เป็นจุดบอดอีกอันหนึ่งไม่ใช่ว่าคุณ Copy มาแล้วเนี่ยแล้วมันจะอยู่นะครับ ถ้าเกิดถ้าเกิดคุณไม่ modify ไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าเกิดคุณ modify เนี่ยมันจะหายไปทันทีนะครับ เพราะว่าไอการ Copy ตัวนี้มัน Copy มาเป็นเส้นเดียวนะครับ มันไม่ได้ Copy ทั้งยวงลักษณะแบบนั้น แล้วค่า Data ที่คุณ modify เนี่ย Data ที่คุณ modify เข้าไปเนี่ยครับ คุณสั่ง modify grid line ตัวนี้อีกครั้งหนึ่งเนี่ย มันจะไปอ่านค่า Data พวกนี้ เพราะฉะนั้นไอ้ grid line ตัวเนี้ยที่คุณ Copy มาหรือว่าคุณ move มาเนี่ย อย่างเช่นว่าคุณมี grid line ที่มันเพี้ยนๆออกมาอยู่ตัวหนึ่งแล้วคุณคุณไป select line ตัวเนี้ย แล้วคุณก็ก็เลือกเฉพาะ grid line ตัวเนี้ยตัวเดียวแล้วคุณก็ move มันไปลักษณะแบบว่าลายตัวเนี้ยมันไม่ได้วิ่งตรงเนี้ยมันอยู่ในตำแหน่งที่นะครับนะครับลายตัวนี้ผม move นะครับ move line ตัวนี้ ลายตัวเนี้ยมันมันอยู่ลักษณะแบบ free line free line ลักษณะแบบนี้ครับนะครับนะครับมัน move point ไม่ได้นะครับ มันสามารถที่จะจะสร้าง grid line ใหม่ได้ด้วยนะครับ add grid line เข้าไปนะครับ คุณสามารถจะ add line จากจุด line จากจุดเนี้ยวิ่งเข้าไปตามนะครับตำแหน่งพวกนี้นะครับ มันก็จะสร้างลายใหม่ให้คุณได้เหมือนกัน แต่ลายที่คุณ add เข้าไปเนี่ยหรือว่าลายที่คุณคุณ move มันออกมา หรือว่าคุณ copy มาจากในกลุ่มเดิมครับ กลุ่มของลายเดิมนะครับจำไว้เมื่อคุณ modify มันอีกทีเนี่ยครับ modify อีกทีเนี่ยค่าพวกนี้มันจะหายไปนะครับ ค่าของมันจะหายไปนะครับ เพราะว่ามันมันไม่ได้อยู่ในกลุ่มของของตัวนี้ คราวนี้ถ้าเราถ้าเราต้องการที่จะล็อกมันนะครับ มันจะมีคำสั่งล็อกตัวนี้ครับ ไม่ให้ไม่ให้เขามา modify grid line ตัวเนี้ย คือคือถามว่ามัน modify ได้ไหมมัน modify ได้ แต่มันต้องต้องต้องหลังจากที่มันถูกล็อกไปเรียบร้อยแล้ว มันมันจะถามอีกทีว่าเฮ้ย grid line ตัวเนี้ยมันถูกล็อกอยู่นะ you จะแก้ไหม ถ้า you จะแก้เนี่ยนะครับ มันก็ก็สามารถให้คุณแก้ให้คุณได้นะครับ อันนี้ก็นะครับหวังว่าเพื่อนๆคงจะเข้าใจในในคำสั่งของ grid line วันนี้ผมก็มาเติมให้คือหนึ่งนะครับ grid line ในตัวของ magnetic สอง ก็คือตัวล็อกตัวนี้นะครับสามก็คือจริงๆแล้วเนี่ย grid line ในโหมดของ render เนี่ยเราสามารถจะ move หรือ copy ได้ สี่ เวลาคุณสร้าง grid line ต่างๆเนี่ยนะครับมันมันผูกพันไปกับตัว orientation mark ตัวนี้นะครับ orientation mark ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยในจุดที่เป็น origin เนี่ยบางทีเนี่ยถ้าเรามี grid line ที่มันไม่อยู่ในระดับ เพราะไม่งั้นเนี่ยเวลาคุณทำ work plan ถ้าเกิดเขาบอกว่าเขาต้องการที่จะเอาโมเดลคุณเนี่ยไปไปไป contact กับกับคนอื่นงานระบบอื่น อย่างเช่นงานของตัวตัวตัว แคด ตัว architect ก็ตามงานงานระบบก็ตามเนี่ยบางทีเนี่ยเขาต้องการที่จะเป็น origin เดียวกัน เพราะฉะนั้นโมเดลคุณจะอยู่ที่ระดับศูนย์ศูนย์ไม่ได้ ต้องมาอยู่ในระดับที่มันถูกต้องจริงๆ แต่เมื่อคุณสร้าง grid line ทีไรคุณก็เริ่มจาก grid line ที่มันเป็นระดับที่เป็นระดับ origin ปกตินะครับ origin มาตรฐานหรือนั่นนะครับ ถ้าเกิดคุณก็คือสร้างจากศูนย์ที่ไรเนี่ยครับ grid line คุณจะอยู่ที่ระดับศูนย์ศูนย์เสมอนะครับ แต่คราวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ต้องเลือกเอาว่าคุณจะ create ที่ระดับศูนย์ศูนย์แล้วคุณ move ขึ้นไป หรือว่าคุณจะเปลี่ยนเปลี่ยน origin ก่อน แล้วคุณก็ไปสร้างในในตำแหน่งนั้นนะครับ หรือเวลาสร้าง grid line ครับไม่ต้องใส่ศูนย์ก็ได้ครับ line grid line แรกก็เป็นเลเวลที่ที่กำหนดเลยนะครับ แต่โมเดลส่วนใหญ่อะมันอยู่ที่ระดับเลเวลศูนย์ไงพวกคุณก็เลยเลยเคยชินกับการสร้าง grid line ที่อยู่ในระดับศูนย์แต่บางครั้งโมเดลไม่อยู่ระดับศูนย์นะครับบางที เก้าสิบ ฟุต ร้อย ฟุตอย่างเงี้ยหรือ ห้าสิบ เมตร หกสิบ เมตร เจ็ดสิบ เมตร จากระดับที่เขาเป็นระดับ reference นะครับ เพราะฉะนั้นทำให้คุณ grid line คุณอะ grid line แรกที่ถูกสร้างเนี่ยที่ศูนย์เนี่ยครับมันจะอยู่ที่ระดับ ศูนย์ ศูนย์พออยู่ที่ระดับ ศูนย์ ศูนย์ แล้วเนี่ยเวลาคุณ fix นะครับ fix work area ลักษณะแบบนี้เนี่ยมันก็จะ cover มาอยู่ที่ตำแหน่งด้านล่างตรงนี้ด้วยนะครับทำให้โมเดลคุณเนี่ยดูโอ้โหบางทีซูมทีอะไรทีมันมีปัญหาเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาบางทีมันก็เกิดจาก grid line ตัวนี้เหมือนกันนะครับ ผมก็ขอจบนะครับในเรื่องของ grid line ก็ไม่มีมากไปกว่านี้แล้วครับในตอนในปัจจุบันนี้ก็ไม่มีมากไปกว่านี้แล้วนะครับ เท่าที่ผมเจอก็คือคือนะครับ magnetic ตัวนี้ grid line นะครับบางทีก็ไม่เข้าใจการล็อกนะครับ การ move และ copy ในระโหมดของ สาม ดี นะครับ การสร้าง grid line ในระดับในระนาบที่ที่แปลกๆนะครับ ไม่ได้อยู่ในระนาบปกติ ไม่อยู่ในระนาบ x y ปกติ ต้องหมุนแกนก่อนนะครับ แล้วก็ไปสร้าง grid line มัน หรือจะสร้างก่อนแล้วก็ไปหมุนได้ก็ได้ แต่นั่นหมายความว่าคุณต้องอยู่ใน render mode นะครับ ไม่ได้อยู่ใน wireframe mode นะครับออพอดีผมสอนตอนที่ผมสอนเนี่ยผมคิดว่าจะมีคนใช้เวอร์ชันสิบแปด หรือเวอร์ชันสิบเจ็ด อยู่นะครับ มันก็เลยต้องพูดถึงเรื่องตัว wireframe กับตัว render เยอะนิดนึง แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าผมพูดในเวอร์ชันยี่สิบ ขึ้นไปแล้วเนี่ยนะครับ ผมจะไม่พูดเรื่องของ wireframe แล้วนะครับ ผมจะพูดทุกอย่างที่มันจะอยู่ใน render mode นะครับ Tekla เนี่ยมันแปลกอย่างหนึ่งบางทีความสามารถเนี่ยบางคำสั่งเนี่ยครับ มันใช้ได้ในเฉพาะในตัวตัวที่เป็น render mode แต่ในตัว wireframe mode มันใช้ไม่ได้นะครับ เขาพยายามจะให้เราเลิกใช้ wireframe mode นะครับเขาเขาพยายามจะบีบให้เรากลับมาใช้ตัว render mode ให้หมดนะครับ ก็วันนี้ขออนุญาตจบคลิปเพียงแค่นี้ ยังไงก็ติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ